สวัสดีครับผู้ชมก็มาที่ ID ผมกันบ้างเนาะผมก็ได้ทำการเสริมทัพนักเตะใหม่อ่ะ นักเตะทรงคุณค่าแอนว่าที่กองกลางตัวรุกที่เก่งสุดในเกมอ่ะนี่ Pavel Nedvěd นะครับผมโอ้โห มาแล้วนี่ไงนิสหน่อยเพิ่งเปิดได้สดๆร้อนๆนะยังไม่อัพเลยเดี๋ยวผมขอโอนเวลโอน skill ก่อนผมก็ได้คัดกองมาละนี่เราจะโอนโอบาเมยองไปเลยนะโอนทิ้งไปเลยอ่ะ เห็นไหม skill ใส่ตามนี้ครับโอเคเปล่าก็เดี๋ยวลั่นกันปุยลุยกันไปเลย จะไปยากอะไรอ่ะเนาะนิดหน่อยก็มันยังไม่ตันนะเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันเวล มันยังไม่ตันไป โอเค แทนพาตินี่ไปเลยนะเฮ้ยมันเล่นเอสไม่ได้เหรอ เดี๋ยวขอใส่ boost ให้เนตเวดก่อนเพราะว่าเราก็ได้เตรียม boost มาให้เนตเวดแล้วด้วยโอ้โห100 อันน่ะนะนิดหน่อย ไหนวะ striker ผมใส่เป็น striker นะครับผมใครใส่ตามก็ striker โอเค นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะมาแทนพาตินี่ ID ผม 100% เลยนะครับผมก็คือตำแหน่งนี้แหละ เดี๋ยวเพิ่มตำแหน่งด้วยแล้วกันอยากได้หน้าต่ำด้วยเนี่ย เอ๊บโอ้โหไม่ได้เว้ยอีกทีนึง มันต้องอย่างนี้สิวะ นี่เอาไปเล่นในเด็ดคลิปนี้เลยนะก็เดี๋ยวเอาพาตินี่มาด้วย2ตัวนี้เล่นคู่กันมันน่าจะแบบบันเทิงเลยสุดๆเลยอ่ะสุดชิบหายอ่ะทีเนี้ย โอเคไหมก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างในของ Pavel Nedvěd กันหน่อย มาเริ่มต้นที่แนวทางการอัพ นี่แนวทางการอัพผมก็จะประมาณนี้4 8 10 10 8 โอเคเปล่ารู้เรื่อง boost ก็ striker เด้อในคลิปนี้เนี่ยก็จะขอลั่นในตำแหน่ง SS ก่อนในอนาคตก็แทนพาตินี่ 100% เดี๋ยวไปดูข้างในของเนตเวดกันหน่อย Player Detail สูง 177 อายุ 30 นะ มันปีเลยวะปี 2003 โอเคปีที่ได้บอลลงดอร์เนาะนิดหน่อยเอ้ยกูมีนักเตะบอลลงดอร์นะ hole player ด้วยเนตเวดก็ตามที่รู้กันน่ะก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งกับตัวเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูค่าพลังกันหน่อยใส่ boost ก็จะ 106 เลยนะผมเกมรุก 88 ball control 96 dribbling 95 tight possession 97 ส่งสั้น 90 ส่งยาว 84 จบสกอร์ 85 นะนิดหน่อยมาดู speed กันบ้าง speed 90 speed ต้น 95 kicking power 95 โหความแข็ง 80 อ่ะเกินไปแล้วเนี่ย balance 97หรอแล้วก็ stamina 93 นะผมโอ้โหแล้วก็เดดเวดอย่างที่รู้กันเนาะถนัด2เท้าอ่ะ ส่วน boost ก็ตามที่ใส่ให้ดู striker โอเคป่ะ skill long range curler นี่ rising shot long range shooting ยิงท่ายาก phenomenal อ่ะ one touch pass through passing โอ้โห pinpoint อ่ะไซก้อยแล้วก็ phenomenal pass โอ้โหมันโหดไปหรือเปล่าวะเนตเวดเนี่ยส่วน skill ที่เพิ่มก็ตามที่ใส่ให้ดูเลยโอเคป่ะประมาณนี้นะหลักๆก็ double touch กับ sole control อ่ะก็จะเหลือๆละ เดี๋ยวขอทำ tactic ก่อนแล้วก็จะไปลั่นให้ดูละนี่ tactic ก็ผมใส่ประมาณนี้นะ ใส่ anchoring ตัวหนึ่งกองหน้านี่ ใครทำตามก็ตามนี้ โอเคปะเดี๋ยวไปลั่นกันปุย และลุยกันไปให้ดูกันเลยดีกว่า let's go Pavel Nedvěd อ่ะนะนิสนาย
เฟเลอร์ก็จะมาแนะนำร้านเติมทองราคาถูก ร้านเติมโค้ดเกมบริการเติมเกมเจ้าใหญ่ไว้ใจได้ให้บริการมาแล้วกว่าแสนออเดอร์ ตอนนี้เขามีโปรโคตรแรงเติม eFootball จัดหนักถูกกว่าเติมเองปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอนาน แล้วแบบนี้จะรออะไรกันอยู่ล่ะครับ ก็สามารถไปลั่นตามก็ได้ นอกจากเกมนี้ก็มีเกมอื่นๆให้เติมเพียบ ไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลย บริการไวใส่ใจลูกค้าทักเพจเติมโค้ดเกมได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมไปลั่นกันเนอะ
ดูซิว่าจะเป็น rank อะไร โอ้โห D2 ของหวานหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหจะเป็น D2 ของหวาน หรือจะเป็น D2 สยองขวัญล่ะครับจัดให้ไฟล์เฟน fererfy ทีดีวะผมบอกเลยนะ Pavel Nedvěd เนี่ยตาแรกของมันน่ะจะจัดให้เต็มระบบจนทีมมันสลบเลยอ่ะแค่นั้นแหละ ไหนดูดินี่แหละเนี่ยเตรียมตัวเลยเล่นต่อบอลด้วยอ่ะเตรียมเจอดิสกายซาวิโชอ่ะ and Pavel Nedvěd อ่ะเนอะไปดีกว่าเอ้ยกดเร็วด้วยว่ะชอบเลยเนี่ยแบบนี้เนี่ยโอ้โหพี่ชอบอ่ะ I so like อ่ะ I so wondering อ่ะ so amazing อ่ะเนาะปกติก็รอนานตลอดเลยอ่ะรอบนี้แม่งลั่นเร็วอ่ะโอ้โห เดี๋ยวพี่จัดให้แบบเต็มระบบแน่นอนน้อง love โอเคหรือเปล่า ไม่ชื่ออะไรวะเนี่ยเทนโจหรอผมรู้จักแต่แบบบาเมเปโดดิไอ้พาโบเอสโกบาเนอะก็โดบไลคลาโบอ่ะท่านผู้ชมเคยฟังเปล่านิดหน่อย มาก็ขออนุญาตเพิ่ม volume มานิดนึงนะเพราะว่าจัดให้แบบจัดจ้านเต็มระบบอยู่แล้วช่องนี้เนี่ยไปเน็ตเวทมาถึงดักบอลได้เลยอ่ะเนอะบ้าไปเลยเว้ย เน็ตเวทเอ้ย ฟาบิโอเหรอ เปดี้ เฮ้ยใครเนี่ยไอ้จ้วนอ่ะ ปาเป้อ่ะไปไหนเนี่ยพาโบอยู่นี่เดี๋ยวเจอ link up นะ ไปแล้วดัมบัมโบ เจอเพื่อนราคาคิมมี่เหรอฮาคิมมี่เนตเวทอยู่ช่องนี้ ช่องไหนล่ะครับฮะ เอ็ดมิลสันวิตินยาสวยเนตเวท double touch สับปากอุ้ยเตะมุมไปก่อน เดี๋ยวเราจะเล่นสั้นนะครับผมเรียกเนตเวทมา พาตินี่เนตเวทโอ้โห สองราชายด้วยกันน่ะ เนตเวทมาแล้วเนตเวทมาแล้ว เนตเวท งงดิความเร็ว speed ต้นน่ะหยอดไปลำมิดิโกโอ้โหนึกว่าเข้าแล้วเว้ย ข้ามคานไปเนอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็ตั้งใหม่ถือว่าทักทายไปก่อน ฟาบิโอ ฮาคิมี่ป่ะ นากาตาโอ้โหนากาตาพัทยาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันเล่นต่อบอลนะต้องใจเย็นอย่าห้ามประมาทเด็ดขาดนะ ลบก็ชิบหายเอ้ยจวนใจเย็นดิจวนเฮ้ย
Forma es prácticamente imparable en velocidad.
เล่นต่อบอลมาเล่นต่อบอล
Y eso sumado a lo bien que maneja los
เฮ้ยสกัดเพื่อชิบหายแล้วโอ้
lo convierte
ยเกือบ
en una amenaza tremenda para las defensas.
ไปแล้วตากูสวนหน่อยตากูสวนหน่อย ปานิโม
Es capaz de ganar el partido solo.
เนตโก้ไปเนตโก้โยนไปลัมมิดิโกแอนด์ลูมินิเก้ ลูมินิเก้ โอ้โหฟาบิโออ่ะเอาอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Se interpuso en la trayectoria.
เนตเวดมันต้องสนั่นแหละค่ำคืนนี้เนี่ยมา วิตินยา เนตเวดหลอมเข้าไปเอ้ย อุ้ยอยู่มันพูดอะไรว่านักภาคอ่ะ ยัดไป เนตเวด double touch ซัดปากอุ้ยชนเสาอ่ะ ได้อยู่ดิวซี่ดิสการไซโชว์อ่ะเดี๋ยวอุสมันดัมมอมโบอ่ะเนาะแบบนี้เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าลั่นไปหน่อยโอ้ยแม่งแย่งซีนอ่ะโอ้ไม่หนุกเลยแบบนี้เนี่ยเฮ้ยชนเสาอ่ะ ไม่ป่าไม่ปื้มอ่ะถึงจะยิงได้อ่ะไม่พอใจนะบอลไม่พอใจอ่ะ
Perfecto lo que hizo.
เฮ้ยนี่รีบนะเนี่ยนี่แลรีบเนี่ย
Y anticipando
เฮ้ยจวน
hay una...
ไอ้จวนรีบนะเนี่ยเฮ้ยไอ้จวนมึงอย่ารีบดิ ไปเนตเวด โซโล่คนเดียวเลยปะล่ะฮะไปเลยฝากก่อนลามินิโกบุนิเก้มาคืนเนตเวดเนตเวดเจอเอ็นโกโลเหรอเอ็นโกโลทำอะไรได้เอ็นโกโลอ่ะเอ็นโกโลทำอะไรได้เอ็นโกโล เอ็นโกโลทำอะไรได้เจอ phenomenal เข้าไปดิวซีดิสกายไซโชว์แอนด์ Pavel Nedvěd อ่ะเนาะแบบนี้เขาเรียกว่าไง ฮะ เขาเรียกว่าลั่นไปหน่อย โอ้ยเนตเวด phenomenal อ่ะบ้าไปแล้วเว้ย ลั่นจัดเลยตัวนี้เนี่ยมา จวนเหรองงดิเราได้ฟาวด้วยอ่ะฮะล็อกผลเขาเรียกอ่ะล็อกผลโคนามิอ่ะ
Con un poco de fortuna, si se quiere, pero no le resta mérito.
นี่เนตเวดเอาอีกแล้วอุ้ยดูความบ้าดิดูความบ้าบินดิเ ฮ้ ย
Cuando la pelota va tan pegadita al palo.
aggression อ่ะมันมีค่าพลัง aggression เสริมนิดหน่อยนะเนตเวดอ่ะ จวนเหรอจวนเหรอ
Son muy superiores en este tramo del partido.
จวนเห รอ
Si aprovechan este momento,
จวน ไอ้เป้
pueden seguir lastimando al rival.
กูเสียบแม่งซะมั่ง เฮ้ยไอ้จวนมันเอาจังวะ เฮ้ยไอ้จวนเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยมึงแพลวๆจังอ่ะเฮ้ยนักตะ อะไรเฮ้ย เดี๋ยวเจอ link up กูนะโอ้ดามัมโบไม่วิ่งว่ะ ไปก่อนลาเมนิโก กวาดิโออ่ะ จะไปลาเมนิโกเสือกโดนกวาดิโอนะนิดหน่อย นักตะเฮ้ยเอ็ดมิวมันลื่นอะไรตอนนี้เนี่ย
Fue buena la concepción de la jugada,
เฮ้ยนี่ไง เอ็ดมิวสันน่ะ
pero falló en la entrega.
ฮะตูเล่งที่ซ้ายตัวเนี้ยเอาไว้ก่อนเนี่ยดามัมโบมาแล้วเฮ้ยมันลงเป้าไม่ยิงด้วยนะเดี๋ยวรอไอ้เน็ตเวดเน็ตเวดไหน เน็ตเวดเฮ้ย เน็ตเวด double touch อุ้ยชนเสาอีกแล้วว่ะ Nedvěd เนตเวด เนตเวดเอ้ย บอลน่ะ มา Nedvěd เนตเวดอุ้ยติดเซฟ Nedvěd อยู่ไหน Nedvěd เอามา Nedvěd โอ้ อะไรของมึงวะเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้มีด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้มีด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ย กูจะรั่วเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
Esa ráfaga de goles le alcanzó para conseguir una ventaja cómoda
ฮะ กูให้มาลั่นไม่ได้มารั่วแม่งมาโชว์ตลกเฉยเลย
el primer tiempo.
อะไรวะเฮ้ย
Mantienen así, no van a tener problemas para cerrar el partido.
กูจะรั่ว เนตเวด โอ้โห แม่งลูกที่สองยังไม่ออกนะเมื่อกี้มันทำอะไรของมันวะตีลังกาเลยอะนะอะไรวะกูงงว่ะไม่เป็นไรครึ่งหลังเนี่ยมีสนั่นต่อมา ยังมีครึ่งหลังให้เล่นอีกไม่ต้องรีบ Nedvěd ฟุตบอลมันเล่นกันครึ่งหลังอยู่แล้วเหมือนมาดริดอะ ไป Nedvěd สวยจัดอุ้ยไม่สวยว่ะ เอามึงรั่วปะนี่ฮะรั่วหรือเปล่าใจเย็นใจเย็นเฮ้ย มา รอก่อน อะไรวะเอสมิว นั่นนี่นายไม่เอาเลยนะ ไม่เอาดีแล้วให้ไอ้นั่นเฉิดอะ Nedvěd อะหนี Nedvěd เนี่ย fake shot ไปงงดิกอลงไอ้กอลงเต้ กูลิ้นพันละ ยางงงดิ แข็งมากอุ้ยแข็งชิบหายแข็ง80อะนะเฮ้ย โคตรมันอะนัดแรกของมันนะเนี่ยนัดแรกที่ผมเล่นมันเนี่ยตอนเนี้ย
Impresionante lo del arquero, enorme reflejo para reaccionar
มันโหดจัง วะตัวอะไรแม่งสุดจริง
ante ese remate que iba
แม่งสมการรอคอยว่ะตำแหน่งนี้เนี่ย
muy bien colocado.
เป็นการดึงตัวเสริมทัพที่แบบคุ้มจัด Nedvěd หลอดม่วงไปเฮ้ย มันชิบหายโคตรนัวเลยว่ะ
Nunca vi una reacción igual. Fantástica.
มา
Tremenda tajada.
Nedvěd fake shot ก่อนงงคนเดียวไปคนเดียวไปเฮ้ย โอ้โห คุณนึกว่าออกแล้วตอนแรกอะ <laughs> แม่งแทบปล่อยจอยละ
Qué lío bárbaro se armó en el área.
วิติน ยาสวย Nedvěd double touch ไม่ออกเอาวิมัน double touch ไม่ออกอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเตะมุมยังมีอยู่ มันต้องมีแฮตทริกหน่อยว่ะกูขอได้ไหมแฮตทริกกับอีก2ลูกถ้าเป็นไม่ได้นะนัดแรกมันเนี่ย มา วิตินยาคู่เดิมเลยคู่เดิมเลย Nedvěd โอ้โห do you see this guy the Savicho อ่ะ and the Pavel Nedvěd อ่ะเนาะ and แบบนี้เขาเรียกว่า again please again please เขาเรียกว่าลั่นไปหน่อย3ลูกแล้ว Nedvěd ยิงไป2อ่ะอีกลูกนึงอ่ะตัวใหม่อ่ะนะบ้าไปแล้วเว้ย โยนไปดัมบัมโบเจ้า แอสซิสอีกมา
Esos disparos son una pesadilla para los arqueros.
สวย
Estaba muy tapado
สวยเอ้ย
y no pudo reaccionar a tiempo para evitar el gol.
โซโบ เหรอ วิตินยาคู่นี้แหละคู่เด็ด ฮาคิมี่ มันยังวะ จ้วน ไอ้จ้วนอีกแล้วไอ้จ้วนอีกแล้วไอ้จ้วน ดามบัมโบ บอกแล้วจัดให้เต็มบบ จัดให้เต็มบบ
Limpia con ese pase.
เอ็นก็รั่วเปล่าเอ็นก็รั่วเปล่าเฮ้ยกูเนี่ยรั่วเองเฮ้ย อะไรวะโอ้โห นี่มันรั่วแล้วอ่ะโอ้โห ไม่ไหวว่าเกมลุกหน่อยมา แฮตทริกแฮตทริกอีกลูกหนึ่งลูกหนึ่ง สวยวิตินยาเฮ้ยมันเอาจังวะวิตินยาเนี่ย
Excelente anticipo.
เล่นกับเนเวตใช้ได้เนี่ย เอ้ยดูมันเล่นดี น่าเกลียดจัดอ่ะมึงเจอสูตรกูหน่อยแล้วกัน โอ้โหดูมันเล่นดิเริ่มฉุนนะมันเริ่มฉุนนะ
Frustrado por haber tenido que
ยิงให้ร้องเลยมา เนตเวดอยู่ไหนวะเนตเวดอ่ะ
Pero había rivales que habían quedado muy solos.
เนตเวดอยู่กลางเลยจะวิ่งมาทางไหนวะเนี่ย
O sí.
ไปตัดหลังตัดหลังสู่ตัดหลังสู่ตัดหลังอ่ะดูท่านผู้ชมดูสู่ตัดหลังนะดู
Por eso la barrera se agrupa de esa forma.
ป๊อป เนตเวด ดียูซีบอกแล้วสู่ตัดหลังอ่ะ Do you see this guy the Savin Show อ่ะ and the Pavel Nedvěd อ่ะแบบนี้เขาเรียกว่าไงฮะ super class อ่ะ and ลั่นไปหน่อยอ่ะโอ้โห ผู้ชายคนนี้แหละที่มันจะดีดเกนอ่ะฮะ มันจะเป็นใครอ่ะถ้าไม่ใช่ไฟเลเฟนอ่ะเฟเลฟี สุดป้าผู้ชมสุดป้ากดไลค์เฟเลยหน่อยนะแม่งโดนลั่นจนมันออกเกมเอาง่ายก็เป็นการเปลี่ยนยุคประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของทีมไฟเลเฟนเฟเลฟีนะเนตเวดโอ้โห ตัวหลักใหม่อ่ะนิสหน่อย ลั่นกันป่วยลุยกันไปอ่ะ2070นะครับตอนนี้นะแรงอันดับเท่าไหร่324โอ้โห ภาคนี้เนี่ยก็อย่างที่รู้กันผมก็ได้ทำการเสริมทัพครั้งใหญ่นะมันก็เลยมีผลส่งมาถึงจุดๆนี้ด้วยก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะถ้าเกิดอยากให้ผมมารีวิวสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ติดตามให้ไฟเลเฟนเฟลฟี่ด้วยเจอกันคลิปหน้าให้ชมนะไปละบ๊ายบาย